สวัสดีครับ ขอต้อนรับช่องเสียงสะกิดใจ Official นะฮะ นี่วันนี้พ่อน้องขิมและน้องขิมเอาข้าวต้มมาฝากนะครับ นี่ข้าวต้มอุบลใช่ไหมคุณพ่อเออทำเองใช่ไหมครับเออครับนี่กำลังคิดว่าจะตอบยังไงดีนะ ซื้อมาหรือทำเองทำเองครับทำเองนี่เดี๋ยวเราไปฝาก
พ่ออัน
สมาชิกข้างในกัน
พ่อ
เออนี่
แมนบอก
เห็นไหมเขาบอกว่าไม่เข้ากล้องไม่ให้เข้ากล้องนะเขากำลังเรียกร้องให้เข้ากล้อง
ไม่ไม่ไม่เอาอันนี้เอาอันนี้เฉยเอาอันนี้เฉย
โอ้ยเอาชิมหน่อยชิมมา
อุ้ยเนี่ยน่ะ
เอาไม่เห็นหน้าล่ะไม่เห็นหน้า ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า
อืมไม่ไม่เดี๋ยวไปทางนู้นเลย
เอาไม่เห็นหน้า ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้ากินก่อนนะกินไปเลย
ไม่ บานมาผิวห่อดีด้วย
เออ ไม่ตัดภาพไปหรอกอ่ะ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 แล้วก็ดูดูไม่เห็นหน้าจริงเป็นไง
กินแบบอยากอายอยากอาย อืมแซ่บอ่ะ
อุ้ยเห็นหน้าแล้ว อร่อยนะอ่ะเดี๋ยวไปให้ข้างใน
อร่อยอร่อยจริงๆอร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
หวาน พ่อ
เอาข้าวต้มไหม
พ่อเป็นตำรวจไปมาคะโอ้แม่รู้สับสนไง
อะไรนะครับ ได้ได้เดี๋ยวพี่บอกให้ ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
สับสนพ่อเดียก็พอ
จะรีบไปไหนอะฮะ วันนี้เที่ยงคืนตีหนึ่งอะแหละ
แม่นบอกคะพ่อพ่อเป็นตำรวจ
อ่านะฮะเดี๋ยวเราก็จะเอาของไปดูทีมงานนะครับว่าทำอะไรกันบ้างนะครับ นี่มีข้าวต้มมา ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ มีใครจะรับข้าวต้มไหมข้าวต้มจากอุบลข้าวต้มน้องขิมใช่ไหมมีข้าวต้มไหมเอาให้กินหน่อยเร็วสวยงามนะ นี่ อ่าอ่าเห็นไหมเพราะตอนแรกบอกไม่เอาไม่เอาพอเห็นปุ๊บหยิบเลย เอาข้าวข้าวต้มไหมครับข้าวต้มไหม
ขอบคุณค่ะ
อืมอร่อยมากเลย ขยันมัดด้วยนะ
กินแล้วใช่ไหมคะ
นี่ต้องขอบคุณน้องขิมนะ
อันนี้คุณป้าทำค่ะ
อ่าคุณป้าถามมามองกล้องหน่อยนะตัวเอง
ทำมาจากอุบลเลย
เอาหยิบไว้กินหน่อยไหมข้าวต้มจากอุบล
โอ้ยพี่ปามี่อยากกินไม่ใช่เหรอเมื่อกี้แม่เดี๋ยวหนูเอาไปให้แม่นะ
ป้าน้องขิมเอามาให้
เอามาเดินว่าไหม
เอาอีกอันหนึ่งก็ได้
เอาละ เอาไปหยิบเอาเลยหยิบเอาเลย
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
อ่ะหยิบเอาไปกิน อร่อย
ค่ะ สวยจัง
เออเขาขยันมัดเนาะเอาหยิบไปให้เพื่อนด้วยคำแคนกินป่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาหยิบให้คำแคนด้วยนั่นแหละ
แม่แบงค์นี้นะแม่แบงค์ชอบกินข้าวต้มมัด
เดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่ท็อปหัวหน้าท็อปด้วย
กินผลไม้
ชู
เอาผู้รักสุขภาพ
เอาต้มไหมฮะ
ไปตลาดใด
ฝั่งนู้นเตรียมเสร็จ
พร้อมแล้วช่างภาพพร้อมแล้ว ใครพร้อมไปถ่ายได้เลยนะ
ไอ้ไอ้เนทไปเสร็จไปหรือยัง
ข้าวต้มหยิบมา
ไปบีบไอเนทก่อน
ได้ได้ได้ข้าวต้มจากอุบลครับ
มาไกลแต่ค่ะ
น้องขิม หยิบมาได้เลยครับ
บ่แม่นเสียเหรอตีมาแต่ไกลพวก
ไป
ฮะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ใหญ่
น้องขิมน้องขิมมาฝาก
ใหญ่ไปเบิ้งไปเบิ้งพาเบิ้ง
ฮะเอาตากล้องกับสิตากล้องกับสิบ่บีบอยู่บ่
บีบแต่ว่าเขาเอาห้องน้ำ
อืม
แต่กูแต่กูยังคือทาบอกอยู่ฮะลังเทียเวลาไทยเนี่ย
อุ้ยโทษทีโทษที อ่า
<laughs>
อะไรนะ
อะเสร็จแล้วใส่ชุดเลยนะ
ใช่เอาไปเลี้ยวขวาเจอเลย แล้วก็อยู่ซ้ายมือนะ
กล้องไฟพร้อมไหมคะฝั่งโน้นอะ
เร็ว
พร้อมแล้วไปใส่ชุดห้อง
พร้อมหมดเลย พร้อมทุกอย่างแล้ว
โอเค เริ่มกล้อง
เออ
เดี๋ยวฉันขอเย็บชุดอันนี้
ป๊าป๊า มีใครนะ คนที่สามร้อยยี่สิบแล้วเห็นอย่างนี้
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสร็จแล้วใช่ไหม
ไปเราตัวหลัง
เสร็จแล้วครับเหลือผมนิดหน่อย
ตัวแทนเขาเหรอ ตัวแทน
ป้ายังต้องอยู่
เออ
วันนี้ถ่ายรูปให้เต็มที่เลยนะครับ กี่โพสต์ก็ถ่ายไปเลย
ป้าป๊าไปทำผมมา
ฉันผมโดนเวนเจอร์อยู่หรือเปล่า
เป็นวิกให้เป็น
อ่านี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนชมเรื่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูครัวบ้างว่าทำอะไรกันอืมอ้าวมาเอาอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้วันนี้ วันนี้ทีมแม่ครัวมากันเยอะเลย วันนี้มาทำอะไรให้ทานครับ วันนี้ส้มตำกินกินเอ่อข้าวต้มจากอุบลก่อนไหมน้องขิมเอามาฝาก
โอ้ยอยู่ไหนเออ
นี่นี่ครับ
ขอบคุณมากนะขอบคุณนะ
หยิบหยิบเลยหยิบเอาเลยครับหยิบเอาเลย
โอ้ยน่ารักจังเล
หยิบเลย
ยน้องขิมมามา ยังไม่เจอหน้าน้องขิมเลย
นี่ เอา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 เผื่อด้วยนี่นี่เผื่อแม่แม่ด้วย
เอาเพียยายเอากับเพียไหนยายเอา
เผื่อแม่ด้วยอ่าเนี่ยเผื่อด้วย
อยู่อุบล
ใช่ครับ อืม
ขอบคุณมาก
ป้าเขาทำมาฝาก
เอาแล้วป้าเอาเข้ามากับใครมา
มากับพ่อ มากับพ่อใช่ครับ
มากับพ่อ
อืม
ได้สาวหน่อยสู้
ใช่ครับ
สาวหน่อย เป็นอย่างนี้สาวหน่อยแล้วมันเที่ยว
อยู่ด้วยกัน ใช่ครับ ใช่ ตัดภาพมาตรงนี้ แต่โป๊อยู่ไหมเนี่ยโป๊ไหมไม่โป๊สวัสดีครับโอ้โหอ่าเขาวต้มน้องขิมมาฝากก่อน
มาฮอดแต่โดนแล้วเดะแต่ว่าเก็บตัวเนาะ
เก็บกลัวเขาเห็นหน้าใช่ไหม
ย้านเพิ่นเห็นหน้า
แต่ว่าไอ้ช่างภาพพร้อมแล้วนะถ้าพร้อมก็ไปถ่ายเลยเออไปถ่ายได้เลย
พร้อมแล้วบ่ครับ ใช่ล่ะ
ข้างหน้าน่ะ
มาครั้งแรกนะครับเนี่ย
ครั้งแรกด้วย
หัวก็มาเนาะเพิ่น
อืม เขาไปในห้องยัง
บ่ทันได้เข้าไปเลย
อืม ถ้าพร้อมเราก็ถ่ายได้เลย
ทำไมผอม ตอนนั้นทำไมอ้วนตอนนี้ผอมเลย
เห็นไหมพี่บอยเห็นไหม
โอ๊ยแต่งเอาซื่อๆอ้วนยัดหาแนวมายัดซื่อๆ
อะไรยัดอะไรยัดเห็นมันไม่ทองกันเถอะ
ทางไหนที
อืมนี่นี่ไปเลย นี่เปิดประตูไปให้เลย แต่ว่าถ่ายอยู่ข้างหน้านะ มาครั้งแรก และครั้งเดียวว่า ครั้งสุดท้ายด้วย
สวัสดีครับ ผมไม่ไหน อุ๊ยเหยียบเกือบไปนี่
ไอกินของหวาน
จอยแท้
พระเอกทำหาอยู่นั่นนะ
นางเอกถามหา
ซื้อมาขายแล้ว อร่อยมาก กินตัวเนี่ย
อ่ะแจกไปแจกมาหรือสองมัดผมหยิบไว้ก่อนแล้ว
นางเอกคืออีนางหยัง
นางเอกน้อย นี่นางเอกน้อย
โอ้ทวน
งาม
อืม
นางเอกใหญ่อีซ้ำไหนนี่
บ่ งามบ่
งาม
อืม
เป็นนางเอกติปีนี้
งาม
เอา
ยันยันได้ลื่นบ่อย ยันบ่อยได้ลื่น
เปล่าเขาแต่งหน้าเฉยๆวันนี้เขามาเป็น staff
สตาฟก็แต่งหน้า
อืม
เอาแม่ครัวดิ
มันจะไปย่อมแพ้คน
เอาจัดเลยนะ อยากอยาก อยากมีท่านั่งสักสองสอง pose เดี๋ยวผมหาเก้าอี้ให้ นี่อ่ะเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศทุกคนมาให้ชมกันนะครับว่า ทีมงานของเราอัปเดตกันถึงไหนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องเสียงสะกิดใจ Official ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่มีใครคอยบีบให้เหรอ บีบท่าบีบอะไรอ่ะ
ไอ้
อืม
ไอ้ไอ้ดิว
อืมไม่ไม่เป็น
พี่เก๋ไปถ่ายยังไงอ่ะ
เดี๋ยวหาของให้แป๊บนึง
บีบยังไงอะ
สร้างแต่งไหนจะแม่นี่งามบ่
นี่อ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับอืม
เริ่มระบบ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ถ้าจะพร้อมก็เอาเลย
เริ่มละเริ่มละ